สวัสดีครับวันนี้แนะนำอุปกรณ์ ที่ใช้ในงานตำรวจหนึ่งอย่างนะครับวันนี้แนะนำ กุญแจมือของ ASP นะครับ ASP นะครับทำในอเมริกานะครับตัวนี้ เป็นกุญแจมือที่แก้ไขกุญแจมือแบบเก่าๆหลายๆจุดนะครับ กุญแจมือแบบเก่าที่เราคุ้นเคยกันดีก็ประมาณนี้นะครับเป็นตัวนี้เป็นของ Smith & Wesson ระบบโซ่ห่วงโซ่นะครับ แต่ว่า ASP ก็ เอามาแก้ไขหลายๆจุดนะครับ ให้มันดูมั่นคงแข็งแรงขึ้นว่างั้นเถอะนะฮะ อันนี้แบบเก่านะครับ ASP แก้ไขหลายจุดนะฮะหนึ่งก็คือทำให้มีรูกุญแจเพิ่มขึ้น จากเดิม2รูจะเป็น4รูนะครับ1 2แล้วก็ฝั่งนี้อีก2รู3แล้วก็4นะครับ เป็นแบบบานพับ ไม่สามารถบิดได้ สามารถพับได้อย่างเดียว บิดไม่ได้นะครับ ตัวนี้ซื้อมาในราคา 2,000 ประมาณ 2,700 บาท 2,700 บาท จริงๆน่าจะถูกกว่านี้นะฮะแต่ว่าก็ซื้อ ต่อจากร้านค้าร้านค้าก็ซื้อต่อจากบริษัทก็บวกกันไปบวกกันมาก็ มาถึงมือของตำรวจจริงๆ 2,700 บาทนะครับ ถือว่าเป็นกุญแจมือที่แพงมาก ถ้าเทียบกับค่าเสี่ยงภัยตำรวจที่รับต่อเดือนนั้นค่าเสี่ยงภัย 3,000 บาท กุญแจมือตัวเดียวก็ 2,700 บาทไปแล้วนะครับน่าเห็นใจตำรวจมากเลย นี่ฮะเป็นของดีจากอเมริกานะครับตัวนี้ การทำงานก็คล้ายๆกับกุญแจมือที่เราใช้อยู่ทั่วๆไปนะครับ แต่ความพิเศษอย่างที่บอกไปมีรูกุญแจ4รูนะครับระบบ double lock สีเหลืองบอกว่ายังไม่ได้กด double lock เห็นไหมครับพอเรากด double lock เข้าไป ก็คือผลักสีเหลืองให้หายเข้าไปมันจะเอาเข้าไปไม่ได้อีกนะครับ ข้อดีของมันก็คือป้องกัน การแคะ สำหรับนักแคะกุญแจมือทั้งหลายนะครับ มาเจอระบบแบบนี้ก็จบข่าวเหมือนกันนะฮะ เข้าอีกไม่ได้แล้ว ก็อีกอย่างหนึ่งก็คือ ผู้ต้องหาไม่สามารถ ขยับข้อมือ หรือกุญแจมือไม่อาจจะรัดข้อมือผู้ต้องหาให้หนัก เพิ่มขึ้นเข้าไปได้อีกนะครับ เวลาปลดล็อกก็หมุนกลับเหมือนเดิมที่เราเคยใช้กันอยู่นะครับ ข้อดีอีกอย่างหนึ่งก็คือสามารถที่จะ ถอดเอาชิ้นส่วนด้านใน มาทำความสะอาดได้นะครับ โดยการกดที่รูตรงนี้นะครับ เอา ท้ายลูกกุญแจมือของเรา กดลงไปนะครับ แล้วก็ ดันปลดล็อกมัน เสร็จแล้วก็หาอะไรก็ได้นะครับมาแคะ เอาตัวไส้ในมันขึ้นมานะครับ ตรงนี้ผมจะเอามีดพับแคะขึ้นมาช้าๆนะครับ ไส้ในมันหลุดออกมาแล้ว ไส้ในมันประมาณนี้ครับ นี่ระบบกลไกของมันนะฮะ อันนี้เป็นระบบล็อก ของมัน เวลาเรากดเราก็กดตัวนี้ให้ยุบลงไปนะครับ ประมาณนี้นะฮะ แล้วก็เอาไส้ในมันขึ้นมา อันนี้ระบบล็อก double lock ของเขานะครับ เวลาปลด double lock ก็ใส่เข้าไป แค่นี้เองครับ 2,700 บาท การทำงานมันก็ฟันเลื่อยตรงนี้ก็จะทำงานสัมพันธ์กันเห็นไหมครับ แต่งานของเขานั้นเป๊ะมากเลยนะฮะ ชนิดที่ว่าไม่มีช่องว่างเลยนะฮะ หนึบเลยนะครับเขาทำมา work มาก คือล็อกฟันเดียวก็น่าจะอยู่ว่างั้นเถอะนะครับ นี่นะฮะเขาทำมาดีจริงๆ เอาออกได้ทั้งสองฝั่งเลยนะครับก็ทำคล้ายๆกัน กดตัวเล็กนะครับปลดล็อกเข้าไปก่อน แล้วก็ดันเอา ชิ้นส่วนด้านในขึ้นมานะครับ ถ้าคุณใช้มีดก็ต้องระวังนิ้วด้วยนะครับเอาขึ้นมา เสร็จแล้วก็ด้านในก็ไม่มีอะไรแล้วครับ โบโบเฉยๆ ASP เวลาประกอบก็ใส่ง่ายๆนะครับมันมีร่องของมันอยู่เหมือนเดิมแล้วก็ใส่เข้าไป เอาฝั่งที่มีล็อกตรงนี้นะครับใส่ให้ตรงรูนะฮะแล้วก็ใส่ลงไป วางเอาไว้เฉยๆนี่ครับ แล้วก็ดันมันลงไปให้มันล็อก กลับไปทำงานได้ตามปกติ ASP work มาก